เช้าพี่ออกจากบ้าน23
อืม
ขอนแก่น 12ใช่เหรอเขาบอกอะ
กว่า โอ้ย น่าไป
เมื่อวานนี้ขอนแก่นจังหวัดที่หนาวที่สุดในประเทศไทยใช่
จริงนะดีใจกับน้ำจังเลยอ่ะ
เพราะว่าฝนมันตกด้วยไง
ไม่ชอบไม่ชอบ
ปีใหม่ไปเขาค้อ
เห็นพ่อลงรูปอยู่
โอ้ย
ไปเขาค้อเดี๋ยวพี่ก็
เด็กเก็บผักแถวสวนหรือเปล่า เกงสีส้มใช่ไหม
เออใช่ใช่เออเออ
พ่ออะชอบมาทำร้ายเนทอะคิวก็ไม่ได้เขียนตอนรูปแล้วน่ะตื่นขึ้นมากลัวไม่ใช่ตอนนั้นน่ะรีบมากเพราะอะไรรู้ไหมไอ้น้ำมันฉี่เว้ยแล้วรีบไปไงคิวเนทก็เขียนไม่ทัน แล้วก็ถ่ายรูปลง
คือถ้าจะจำได้เรื่องคิวขนาดตั้งแต่อยู่ ชั้นไหนนี่
ตอนไหนอะตอนนั้นอะ
ตอนไหน
ม.6มั้งน่ะ
ม.6แล้วเหรอ
ม.6แล้วค่ะ
น้องปายเห็นแล้วมีกำลังใจมากในรูปนั้นอะ
ทำไมอะ
ทำไม
มันมีสิทธิ์จะขาวได้เหมือน
แรง
ทำไมน้องปายแรงขนาด
แรง
ไม่ใช่ก็เห็นพี่เนทตอนนั้นก็ไม่ได้ขาวขนาดนี้ไง
นี้
ใช่บอกน้องปายน้องต้องขยัน
อืม
ขยันขัด นู่นนี่นั่น
เออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำไปตกใจ
ทำไมอ่ะ
แดงเต็มเลยมันก็มันซื้อมาผัดอะไรพวกนี้
พี่ไปบอกบอมนะ เดี๋ยวพี่ไปบอกบอมนะเพราะบอมนี่ต้องใส่ต้องใช้มะขามไม่ทันรถอ่ะ
สครับอะไรสีแดงวะแล้วมันจะขาวได้ไงเรา
ไม่มัน
ไม่มะขาม
อ๋อ
ไม่ใช่รู้นะ
เออใส่เยอะ
มันแล้วแต่คนด้วยอ่ะ
จริงแหละ
แล้วก็ของเขาด้วย
เน้นมี มีแต่คนเหมือนประเทศหนาวเลยอ่ะ
ประเทศ
เออ
ประเทศหนาวคืออะไรวะ
หนาว
ไม่มันหนาวที่ต้องรีบขนมาใส่แล้วมันหมดหนาว
เออเนี่ยหนูไม่มีโอกาสเลยวันเนี้ย
พี่ปอยสวัสดี
เอาไหว้ตามอายุดิปอย ไหว้ตามอายุใครเยอะสุด สั่งเมายัง
พี่ปอยเหมือนคนเมาตลอดเวลาเลย พอเบาบ้างนะ
แรงแรง
อะไร พี่ปอย
ไปสอนไว้รุ่นไปสอนไว้รุ่น แรง ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
กินข้าวไหม
กินเลยนั่งกินข้าวดีกว่า
นั่งกินข้าวดีกว่า
ข้าวไหม